สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นี่และวันนี้นะครับผู้ร่วมศึกของเรานะครับ พร้อมที่จะมาเปิดศึกกับพวกเราแล้ว
โอ้สบายเจ๊ก็พร้อม
อย่ารอช้าไหม
มาเลย
พบกับเขาเลยไหม
มาสิคะ
หรืออย่าพบกับเขาดีกว่า
เอ๊ยยังไงนี่
อ่ะพบกับเขาเลยดีกว่า อย่าเพิ่งโมโหอย่าเพิ่งโมโหช่วงนี้ร้อนช่วงนี้ร้อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้า
พบกับเขาเลยครับ แก๊งนักร้องปะทะกวนดีเจ
สวัสดีครับสบายดีไหมหรือใครจับ มันเธอจะซึมมันเธอจะเซ็งมันเธอเบื่อ เห็นเธอในใจเห็นเธอหมดไปแล้วเป็นห่วง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอก เห็นเธอหมดแรง
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา 12 ราศี 12 ท่านสวัสดีค่ะ แม่ครึกครื้นจังเลยนะคะคุณคะ
แต่ไม่มีใครมีความสุขไปนอกจากคู่แรกอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จริงเหรอ
ขอบคุณที่มางานของเรา
เมื่อกี้เห็นเตรียมกันหน้าดูเขาเตรียมอะไรพี่ปูเหรอคะ
ที่เตรียมเอาไว้ลืมหมด
พี่มัมเนี่ยอยู่หลังเวทีจะวุ่นวือมาก
จะมาสุงสิงกับพวกเรา แต่พอเขาได้กับพี่ปูแล้วเนี่ยเขาก็ ได้เดินคู่กับพี่ปู
ถามคำถามเหมือนกันหมดเลยว่าอาชีพของดีเจกับอาชีพนักร้องมันมีความสุขตรงไหน
เจอคนเยอะครับ เจอคนมากมายแล้วก็
เจอคนมากมาย
แล้วก็เห็นเขามีความสุขกับการที่เรากระทำครับที่เราทำ
พี่มัมละจ๊ะ
เหมือนกันค่ะก็คล้ายๆกับพี่ปูคือ เวลาเรามอบสิ่งที่มีความสุขหรือว่าสิ่งที่เรารักในการที่จะทำเนื่องจากเราชอบร้องเพลงรักการร้องเพลงแล้วเราทำให้เขาหัวเราะได้
ขาดยามานานเนี่ย
ก็โทรไปสั่งอยู่ค่ะ
พี่เอิร์ธล่ะ
ก็เหมือนกันแหละครับก็คือพอเราได้อยู่เบื้องหน้าแต่ว่าจริงๆเราคือมีการส่งความสุขให้ และยิ่งเป็นดีเจก็คือเราหยิบเอาความสุขจากคนร้องเพลงก็คือนักร้องไปส่งให้กับคนฟัง บางครั้งคือคนเราเนี่ยในแต่ละช่วงของวันมันจะมีความรู้สึกแตกต่างกัน บางครั้งเพลงไหนที่เราเปิดให้แล้วไปโดนเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เขามีความสุขเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หรือในช่วงเศร้าเขาอาจจะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่นุ้ยล่ะ
จริงๆ นุ้ยเป็นคนไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ แต่ในขณะที่เราต้องจัดรายการเป็นประจำทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน ความสุขมันเกิดจากความที่ ในการที่เราทำงานเนี่ยมันไม่มีอะไรซ้ำกันเลยสักวันเดียว ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไม่มีการเมาส์ซ้ำคนเลย
ไม่ซ้ำเลยฮะ จัดใหม่ให้ตลอดเวลาเลยฮะ
ต้นหอมล่ะ
อ๋อมันเหมือนประสบการณ์เก็บประสบการณ์ทุกวันทุกวันแล้วเราก็มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก แต่ว่าคนแปลกหน้าเหล่านั้นน่ะฟังเรา มันก็เลยเป็นความสุขเหมือนกันนะคะ
นี่แม่ตามหาอยู่นะฮะ
ทำไมคะ
แม่บอกมุ้งที่บ้านหาย
หมุนโดยรอบหมุนโดยรอบ
ได้เบาๆแล้วกันเดี๋ยวกลัวชุดขาด
สาม
ที่ต้องหมุนเร็วเนี่ยเพราะว่ากลัวให้เห็นป้ายราคาด้านหลังครับ
นกละลูกน้องนกน้องจอยลูกน้องจอย
ก็คล้ายๆกันนะคะก็คือเหมือนว่าการที่เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราได้สวมบทบาทเป็นคนอื่นตลอดโดยตลอดแต่พอเราได้มาเป็นดีเจเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เป็นตัวของเราเองบางทีเนี่ยการที่เป็นตัวของเราเอง เราก็ได้ค้นพบตัวของเราด้วยบางทีเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราไม่รู้เป็นคนพูดเก่ง เราไม่รู้ว่าเป็นคนที่เราจะสามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ เราไม่รู้ว่าตัวเราเป็นคนตลกแต่การที่เรามาทำงานดีเจเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้จักตัวเรา แล้วก็ทำให้รู้จักคนอื่นด้วย เงียบเลยอะ
ยังไม่เห็นตัวเองเหรอคะไม่พี่มัมเขากำลังพี่มัมเห็นตัวเองไหมคะ
พี่มัมบอกว่างี้พี่มัมบอก ทำไมไม่ถามเขามั่งว่าเขายาขาดไหมเขาพูดเร็วเร็วเร็วอ่ะ
คือปลื้มไม่ถามอะไรสักอย่างนึง
อ๋อเขาปลื้ม
ก็แบบว่าเพิ่มไหมเพิ่มไหม
เอางี้ดีกว่า
น้อยใจน้อยใจ
ประจำที่
ประจำที่ เอามาไม่เสียเวลาคุณผู้ชมขาประจำที่เรียบร้อยแล้วเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้จะตกเป็นมือที่3
เอามาที่พี่มัมเลยค่ะพี่มัมตอบว่า ราศีมังกรค่ะชาชา ทำไมมองเป็นชาชา
ก็คิดว่าอยาก
ด้วยวัย
ให้มอบให้เป็นประสบการณ์ของน้องดีกว่าว่าสักวันน้องหนึ่งอาจจะโดนข่าวแบบนี้แล้วจะต้องได้เจอนะแต่อย่าได้หวั่นไหวเพราะว่าดูพี่เป็นตัวอย่างเนี่ยพี่หนักแน่นนะใครว่าเป็นมือที่สามนะก็เป็นมาให้รู้ให้เห็นกับตาซะเลยอย่าพูดกันดีนะ
มาพี่ปูครับพี่ปูตอบว่าราศีตุลค่ะต้นหอม
ตอนแรกคิดว่า คนเราจะมีเกณฑ์อะไรได้หลาย ๆ อย่างในปีเดียวกัน
อ๋อเหรออ๋อก็เลยไหนๆจะดีแล้วใช่ไหม
ความน่าจะเป็นครับ
ก็ความน่าจะเป็นอีกสักหน่อยของเราอ่ะของเราไม่เป็นงี้
ของเราไม่มีอ่ะ
อุ้ย
หมอตอบว่าราศี พิจิกค่ะน้องจอยค่ะน้องจอย
ครับ
อันนี้ชีวิตหรือในละครครับ
<laughs> จริงๆค่อนข้างติดละครเลยติดมา
ติดมาด้วยนะ
ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้คือจอยเขาก็อยู่ในช่วงแบบพุ่งขึ้นมากๆเลยมีอาจจะมีดวงเปลี่ยน อาจจะเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้น
อันนี้คุณเป็นหมอรักษาคนหรือคุณเป็นหมอดู คุณ
เดามากกว่า
เหรอฮะ
น้องแก้มค่ะน้องแก้มตอบว่าราศี
พิจิกเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพี่จอยอะค่ะ แต่ว่าคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราเลยแบบ มันก็ไม่แน่นะ มันอาจจะใช่ราศีนี้ก็ได้เพราะเพื่อนเราก็ราศีนี้
แต่เราไม่มีโอกาสใช่ไหมที่เราจะเป็นมือที่สามไม่มีทางนะ
ให้มีมือที่หนึ่งก่อน
เดี๋ยวก่อน แอบชอบแอบเหมือนนุ้ยเงี้ยแอบ
คุณชอบใครบ้างไหม
มีบอใบไม้เงี้ยมีไหม
ไม่มีเลยเหรอ
เลอ
แต่จริงๆมีคนชอบเขาเยอะนะครับ แต่เขายังไม่รู้ตัวครับ
ใช่ไหม
ใครไหนหมอหนึ่งลองที่มีใครบ้าง
ตัวย่อเต็มไปหมด
พี่โอ๊ค
ทำไมไม่เอาอ่ะ
นี่ตัว
ไม่รู้หนูไม่รู้ไงก็เขาไม่บอกไง
ตัวต่อไปก็ไม่ใช่ใครแล้วนะพี่โอ๊คนี่ก็ข้อมูลแน่นเหมือนกันนะ คุณชอบแบบไหนอ่ะผู้ชายที่ลักษณะที่เราชอบวาดไว้ในใจอย่างของต้นหอมอะไรนะ ตีล่ำ
ตีขาวสูงหุ่นดีมีซิกแพค
เห็นไหม
แต่นิสัยนะจะชั่วจะอะไรไม่เป็นไรขอให้
ไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหา
แล้วมาเอาเงินที่พี่
พี่อ้อย
ตอบว่าราศีตุลค่ะ
ต้นหอม
ด้วยความที่เขามีเป็น character แบบนี้ไงคือแบบว่าชอบทีเล่นทีจริงพูดทีเล่นทีจริงบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรกับ
ตั้งใจ
เอาเหรอ
ตั้งใจเลยพูดเล่นนี่แหละแต่ถ้าได้ก็ได้เอาไหม
แต่ว่าจริงๆคือลึกๆคือเป็นคนอารมณ์ดีมากกว่า แต่ว่าบางทีเนี่ยอีกฝ่ายอาจจะแบบไปตกหลุมรักเขาโดยที่ไม่รู้ตัวทั้งๆที่เขามีเจ้าของ
พี่เอิร์ธตอบว่าราศี พิจิกค่ะอีกคนหนึ่งค่ะ
แอบใส่ชื่อด้วย
แหมสงสัยผู้ร่วมศึกของเราจะอินกับบทน้องนกจากแรงเงามากไปหน่อย ก็เลยชี้เป้าว่าดีเจจอยจะตกเป็นมือที่ 3 ว้าว แบบนี้จอยจะงานเข้าหรือเปล่า ต้องรอฟันธงช่วงหน้า